แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือ Party Connect
ครับผม
อันนี้ Party Connect เนี่ยคือสามารถ Connect กับลำโพงในซีรีส์ในรุ่นเดียวกันได้ สูงสุด 100 ตัว
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมป้าย Audiocity ครับผม
โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับลำโพงบลูทูธพกพาอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจากแบรนด์ Sony ครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น SRS-XP700 ครับ
ก็คือเป็นรุ่นเหมือน Party Box แหละก็คือ
ก็คือแบบลำโพงแบบอารมณ์นั้นเลยลำโพงปาร์ตี้บลูทูธ
ถูก ใช่ อันนี้ขนาดนี้ก็ประมาณ310นะใช่แล้วก็ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันด้วยอย่างว่านะครับ310ก็ขาดตลาดอยู่อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลย
ครับ
มีอะไรกันบ้างครับคุณนัทเดี๋ยวนำเสนอคร่าวๆหน่อยว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็คือผมว่าแบรนด์เนี้ยจุดเด่นเขาอยู่ที่ดีไซน์ของเขา ผมว่าสวยงามเลย
ใช่
ดูแบบหรูหรา แล้วก็วัสดุก็ดีอยู่แล้วครับ
เป็นวงรีแนวนอนนะครับสำหรับตะแกรงของเขานะครับอย่างวิธีการเคลื่อนย้ายของเขาเนี่ยก็อาจจะเสียอย่างหนึ่งที่ไม่มีล้อลาก
อ๋อใช่ใช่
แต่เวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยเขามีที่จับให้นะใช่ที่จับให้ทั้งสองฝั่งนี้ไว้แบบหิ้ว
อืม ทั้งหัวทั้งท้ายเลยที่จับ
ครับผมใช่แล้วก็มีไฟฝังอยู่ตรงที่จับตรงนี้อยู่ข้างในแถบข้างในนี้นะครับ
อ๋อหมายถึงว่าไฟมันจะออกมาจากทางด้านใน
ใช่ก็คือตรงที่จับเนี่ยเขาจะฝังไฟไว้ด้วยด้านในตัวนี้มันก็จะเล่นตามเสียงเพลงใช่หรือว่าใครอยากจะเข้าไปปรับเองก็สามารถเข้าไปปรับได้คือเขามีแอปให้ด้วยใช่เป็นชื่อแอปว่าอะไรครับคุณนัท
อ๋อ ครับ มีแอปพลิเคชัน ชื่อแอปชื่อว่า Sony Music Center ครับ
ก็สามารถไปเลือกไฟได้แล้วก็สามารถไปทำ playlist ข้างในได้เหมือนเขา
อืม
co กับพวก Spotify ด้วยไป co กับ iTunes ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
คือแอปพลิเคชันเนี่ยเขามีฟังก์ชันเนี่ยให้เล่นเยอะแยะมากมาย
มี ใช่ใช่
ใช่ก็สามารถโหลดเข้าไปเล่นได้
รองรับทั้งสองระบบ
ครับผม
ทั้ง iOS และ Android ครับ
ครับผมก็สามารถเข้าไปโหลดกันได้นะครับผม
ครับ
ฟังก์ชันต่อมาเนี่ยก็คือมีบลูทูธ
ครับผม
แล้วก็มีแบตในตัวนะครับแบตเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง25ชั่วโมงถือว่านานนะเกินประมาณ1วันกับอีก1ชั่วโมงแต่เขาเคลมมานะแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยลองเปิดจริงๆนะว่า
นาน ครับ อืม
ได้กี่ชั่วโมงนะครับผม
แล้วก็อันนี้มีมาตรฐานกันน้ำ IPX4
การละอองน้ำแต่ว่าฝุ่นเนี่ยก็มันก็กันได้นะแต่ว่าอย่าให้มันโดนมาก
อย่าโดนดีกว่า
แล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็น Bluetooth Stereo สามารถ pair กันได้
อ๋อ ใช่ครับ pair เป็นสเตอริโอได้ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือ Party Connect
ครับผม
อันนี้ Party Connect เนี่ยคือสามารถ Connect กับลำโพงในซีรีส์ในรุ่นเดียวกันได้ สูงสุด 100 ตัว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนลำโพงที่เป็นแนวตั้งเงี้ย
ครับ
ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือวางด้านข้างที่เป็นเหมือนตู้มอนิเตอร์เขาก็มียางมารองรับด้วยทั้งสี่ด้าน
อืม วางแนวนอนได้นั่นเอง
สำหรับลำโพงตัวนี้นะครับก็ใครที่จะเอาไปเสียบขาตั้งเขาก็ไม่มีให้
ไม่ได้มีเนาะ
ใช่แต่ว่าเขามียางที่จะรองรับเวลาวางให้นะครับเวลาวางไปเนี่ยลำโพงเนี่ยจะไม่ได้ถึงพื้นโดยตรงก็จะมีแผ่นยางรองอยู่
อืม ครับ อื
นะครับผมให้คุณนัทเนี่ยอธิบายสเปคคร่าวๆสักนิดนึงดีกว่านะครับว่าลำโพงตัวนี้มีสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับคุณนัทสเปค
ก็สำหรับรูปแบบลำโพงของ XP700 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนวัตกรรมของ
ครับ
Sony เองเลย
ครับผม
เขาจะเปลี่ยนรูปทรงลำโพงจากทรงกลมเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อช่วยเพิ่มความดันเสียงเบสลงได้ลึกแล้วก็ความผิดเพี้ยนต่ำ
ครับ ที่พิเศษที่บอกว่าเบสลงได้ลึกเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่คล้ายกับ JBL ด้วยเป็น bass boost นะครับแต่ว่ามี bass boost แค่ฟังก์ชันเดียวมีแค่เปิดกับปิด
มีแค่ระดับเดียว
มีแค่ระดับเดียวนะครับผมแต่ว่าเบสเนี่ยก็คือแน่นเลยนะตึบเลย
ก็คือเปิดพอ
ใช่
boost ขึ้นมาปุ๊บโอ้โหกระหึ่มเลย
ใช่กระหึ่ม
แล้วก็เดี๋ยวผมไปพูดถึงเรื่องของขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลำโพง ลำโพงที่เขาใช้เนี่ยก็จะมีลำโพงเสียงแหลม tweeter เนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่6เซน มี3ตัวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะมี5เซน1ตัวก็คือตรงร่องตรงนี้นะครับ
เขาจะให้เสียงออกด้านหลังตรงนี้ด้วยนะตรงด้านบนเนี่ยมันจะมีลำโพงอยู่เดี๋ยวผม insert ให้ดู
ขนาดของลำโพงวูฟเฟอร์เนี่ยจะเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง17เซนติเมตรจำนวน2ดอกครับที่อยู่ด้านหน้า
ครับ ก็คือเป็นดอกกลม
ใช่แล้วก็เขาจะมีเทคโนโลยีการเข้ารหัสเสียงแบบไร้สายของเขานี่ก็จะเป็นแบบ LDAC LDAC นี่ก็คือเป็นโค้ดของทาง Sony เองเหมือนกันครับก็เดี๋ยวต่อไปพาไปดูปุ่มข้างบนแล้วก็ด้านหลังว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม ด้านหลังฟังก์ชันใช่มันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็พร้อมกับฟังเสียงนะครับทั้งมีทั้ง bass boost แล้วก็ไม่มี bass boost นะครับเดี๋ยว
ครับผม
ไปชมกันเลย
สำหรับฟังก์ชันด้านหลังครับเราจะเห็นตรงนี้ครับมี3ปุ่มสำหรับปุ่มแรกตรงนี้จะเขียนว่า Party Connect อันนี้เป็นฟังก์ชันของ Sony เลยก็คือสามารถเชื่อมต่อ Connect กับลำโพงในรุ่นเดียวกันเนี่ยได้สูงสุดถึง100ตัวเลยถัดไปครับเป็นปุ่มของแบตเตอรี่อันนี้เป็น battery care เหมือนว่ากดเพื่อทำให้แบบยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ไปได้ปุ่มที่3ครับเป็นปุ่มเปิดปิดไฟสำหรับด้านหน้าลำโพงเท่านั้นเองครับในส่วนนี้ครับจะเปิดออกมาได้แล้วก็จะมีช่องด้านในฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะมีช่อง USB รองรับ2ช่องครับอันนี้ช่องแรกเนี่ยจะไว้ play ได้ play นี่ก็คือถ้าเกิดมี USB flash drive นำมาเสียบตรงนี้แล้วก็เล่นเพลงได้เลยแล้วก็เป็นช่องสำหรับชาร์จอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับก็จะมี2ช่องแต่ play ได้ช่องนี้ช่องเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับปลั๊กไฟ AC ครับไว้สำหรับชาร์จไฟแล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็น Audio In อันนี้ก็จะเป็นช่อง aux ขนาด 3.5 ถัดไปครับเป็นช่อง Input ของไมค์ก็มีทั้ง 1 2 โดยช่องที่2เนี่ยก็จะรองรับพวกเครื่องดนตรีอย่างเช่นกีตาร์ได้แล้วก็สวิตช์เอาว่าเราใช้เป็นไมค์หรือเป็นกีตาร์นะครับปุ่มด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับ volume ก็มีให้ทั้ง2อันเลยครับปรับแยกกันได้อิสระเลย มาดูกันที่ฟังก์ชันด้านบนตัวเครื่องครับเริ่มจากทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับเรากดค้างไว้เพื่อเปิดเครื่องได้เลยครับก็จะมีสัญญาณไฟเป็นจุดสีเขียวแสดงขึ้นมาแบบนี้ด้วยแล้วตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็เป็นปุ่มสถานะการชาร์จครับถัดมาจากปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับเชื่อมต่อบลูทูธหรือไว้ pair บลูทูธนั่นเองเรากดค้างไว้ครับแล้วเขาก็จะกระพริบแบบนี้นะครับเราก็ทำการจับคู่บลูทูธกับตัวเขาได้เลยถัดมาครับเป็นปุ่ม play กับปุ่ม pause หรือเป็นปุ่มเล่นกับปุ่มหยุดชั่วคราวพอเชื่อมต่อเปิดเพลงแล้วเนี่ยเราก็ควบคุมเล่นเพลงหยุดเพลงได้จากตรงนี้เลยครับถัดมาก็จะเป็นปุ่มการปรับ volume ของเขาก็จะมีทั้งเพิ่มระดับเสียงแล้วก็ลดระดับเสียงก็เป็นบวกลบปกติครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับ Mega Bass หรือ Bass Boost นะครับถ้าเกิดเปิดใช้เนี่ยไฟก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เรากดปิดได้ครับไฟก็จะดับไป
โอเคครับผมก็ฟังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณนัทชอบไหมสำหรับที่คุณนัทได้ลองฟัง ได้ลองใช้ Bass Boost แล้วก็ได้ลองฟังก์ชันในการที่จะใช้ control ผ่านมือถือเนี่ยคุณนัทว่า work ไหมสำหรับตัวนี้
Work มากสายปาร์ตี้อ่ะผมว่าชอบอยู่แล้วนำไปใช้งานเปิดปาร์ตี้ที่บ้านในสวนที่บ้าน หรือข้างนอกก็ได้พกพาไปได้ง่ายๆเลย ก็อยากให้ลองมาฟังเผื่อจะชอบตัวนี้
ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับทุกคนที่ต้องการใน
ครับ
rate ราคาเดียวกับ Party Box 310 ที่ตามหากันอยู่
ครับผมใครสนใจจะสั่งซื้อก็สแกน
ใช่
QR Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้ได้เลย
ถูกต้องครับ
หรือเข้าไปอ่านรายละเอียดที่เว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์ audiocity.co.th ครับ
ถูกต้องครับผม โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ